สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมอันจากโชว์รูมรถยนต์มือ 2 ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้เรามาดูตรงนี้กันสักนิดหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจสำหรับคนที่เป็นครอบครัวใหญ่ และต้องการความ luxury สำหรับการได้ตัวรถ 1 คันไปใช้งานเป็นของตัวเอง แนะนำครับ Hyundai H1 2.5 ELITE ปี 19 และดูสีดิครับ เราได้สีดำมา โอ้โห ถือว่าเป็นอีกสีหนึ่งเลยที่ปราบเซียนมาก ถามว่าปราบเซียนตรงนี้หมายความว่าอย่างไร ถ้าเกิดรถไม่สวยครับ หรือว่าถ้าเกิดรถสีมีการ ไม่สม่ำเสมอกัน มันจะเท่ากับว่าเป็นการทำลาย H1 คันนี้ โดยแบบทางอ้อมและเห็นได้ชัด นี่คือเรื่องจริงครับ เราขายฮุนไดมาเนี่ย H1 ตอนเนี้ย เราจะมีเป็นตัว H1 นะฮะ แต่คุณผู้ชมทุกท่านครับ น่าจะมีคนตั้งคำถามตรงนี้อีกหนึ่งอย่างว่าแกรนด์สตาเรียหรือว่าฮุนไดที่เป็นแบบแกรนมีเข้ามาหรือยัง อันนี้คือยังไม่มี แต่ตัวเนี้ยคือมันเป็น VIP นั่นคือ H1 ที่ทำภายในเหมือนตัวแกน เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับสำหรับตัวรถปี 19 สีดำเดิมสวยจากโรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับ อันนี้ไม่มีอยู่แล้วแน่นอน เป็นตัว model year 2018 แล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ตัดหมอกมี กระจังหน้าก็จะเปลี่ยนดีไซน์มาเป็นโครเมียมขนาดใหญ่แบบนี้ คราวนี้เนี่ยอันให้ดูตัว เครื่องยนต์ กันบ้าง แต่ว่าเป็นตัวเครื่องยนต์เดิมนะครับ 2.5 VGT Turbo 175 แรงม้า กับตัวเกียร์ออโต้นะครับ หลายคนเนี่ยกังวลนะฮุนไดเนี่ยมือสองซื้อได้หรือเปล่า หรือว่ามันไม่น่าซื้อ มือสองเนี่ยเป็นรถที่น่าซื้อมากครับ อันได้ H1 มาแต่ละคันนะ ที่ร้านเรามีการจำหน่าย H1 มาแต่ละครั้ง เราจะได้ H1 ที่สามารถตรวจสอบประวัติเช็คศูนย์ รู้ยันเจ้าของเดิมทั้งหมด รู้ยันการผลิตตั้งแต่เริ่มต้น รู้ยันตั้งแต่การ service หรือถ้าเกิดพูดกันแบบโดยรวมเอาแบบง่ายๆ ก็คือตรวจเช็คประวัติศูนย์ได้ บางคันอาจจะมาจากฮุนไดพระราม 9 บางคันอาจจะมาจากฮุนไดบางนา มันมีตัว book service และก็ประวัติสามารถเอาไปคีย์ในศูนย์บริการทุกที่ได้เลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อ แล้วก็ cleaning คือมีการลงน้ำยาดำตัวเครื่องยนต์ และก็สปาภายในห้องโดยสารให้กับลูกค้าใหม่ ส่วนสำหรับอีกหนึ่งอย่างครับที่ขาดไปไม่ได้สำหรับการซื้อรถยนต์มือสองด้วยความมั่นใจ นั่นคือการรับประกันหลังการขาย เราจะมีการรับประกันเครื่องเกียร์ 6 เดือน 10,000 กิโล และก็รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปี ล้อแม็กเนี่ยจะเป็นตัวล้อลอยจากโรงงานจะเป็นลายใหม่ ก็คือจะเป็นตัวลายแบบสเต็ปนี้ ส่วนยางนะครับจะเป็นยางกู๊ดเยียร์ตรงนี้ถามว่ายางเป็นปีอะไร ตัวนี้จะเป็นปี 2020 21 นะครับ เป็นตัวยางปี 2021 หน้าดิสหลังดิสนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างสีดำเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดด้วยไฟเลี้ยวในโคมนะฮะ กระจกทุกบานนะครับ มีการติดฟิล์ม และเป็นกระจกแท้จากโรงงานทั้งหมด ทุกบานทุกตำแหน่งจะมีโลโก้ฮุนไดบอกอย่างชัดเจนดูด้วยสายตาเปล่าได้นะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวด้านในกันบ้าง ต้องยอมรับว่ารถรุ่นนี้สูงนะ สูงนะ ไม่ใช่ไม่สูงนะ ถือว่าสูง เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างการขับลุยน้ำท่วมที่ความสูงไม่ได้เยอะอะไรมาก สามารถขับลุยได้ ถึงมันจะติดตัวสกงสเกิร์ตอะไรอย่างพวกนี้ก็ตาม แต่ประตูเนี่ยใหญ่ พอเวลาเราเปิดขึ้นลงตัวรถต้องมีความระมัดระวังกับตรงนี้นิดนึง เพราะว่ารถมันใหญ่นะครับ ส่วนด้านในเนี่ยมีจอ Android แอร์แบ็กคู่หน้า เกียร์ออโต้ แอร์เป็นอนาล็อกนะครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction แต่ cruise control ยังไม่มีนะครับ ตัวนี้จะเป็น Elite นั่นคือตัวรองท็อปไฟฟ้าฝั่งเดียว เดี๋ยวในเรื่องตัวระบบไฟไม่ต้องเป็นห่วงอันจัดการตรงนี้ให้ทั้งหมดนะครับ Elite เนี่ยคือจะเป็นตัวรองท็อป Touring จะเป็นตัวเริ่มต้น Deluxe จะเป็นตัวท็อปสุดนะฮะ แล้วก็สำหรับตัวตอนหลังตรงนี้คือไฮไลท์นะครับ จะเป็น VIP แบบนี้เลยอันขออนุญาตสตาร์ทรถเพราะว่าจะได้ปรับตัวเบาะให้เห็นอย่างชัดเจน ABS มีนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ นี่คือเบาะ VIP ครับ แอร์ปรับจากระดับด้านบนตรงนี้ได้เลย โอ้โห ช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะฮะ ถ้าเกิดเข้ามานั่งในตัวรถและแอร์ไม่เย็นเนี่ย ถือว่าจบเลยนะฮะ และก็มีตัวจอกลางมาให้ด้วยนะครับ แอร์ราวเนี่ย ในตำแหน่งของตัวเพดานมีมาให้ครบ ส่วนไฟตรงเนี้ยบางคนบอกว่าทำไมถึงเปิดไม่ได้ มันต้องเปิดจากตัวตำแหน่งด้านหน้าก่อนนะครับ ก็คืออยู่ฝั่งขวามือ คราวนี้ตัวเบาะเดี๋ยวจะปรับให้ดู ปกติฮุนไดเบาะมันสามารถพับเข้าหากันได้ถูกต้องใช่ไหมฮะ แต่นั่นคือจะเป็นตัวเบาะเดิมจากโรงงาน แต่พอทำเป็น VIP แบบนี้แล้ว การปรับขึ้นปรับลงเนี่ยมันได้แค่นี้ เพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นตัวราง แต่ถ้าเกิดหันหน้ามาทางฝั่งนี้ หันหน้าออกทางฝั่งนี้ไม่สามารถหันได้นะฮะ ถ้าเกิดเราจะสไลด์ขึ้นลงนะครับ คือตรงนี้ สไลด์ขึ้นลงแบบนี้ได้เลย อันนี้คือการสไลด์ขึ้นลงนะฮะ อันก็อยากจะนั่งให้แบบมันสบายๆนิดนึง อันก็จะให้อยู่ในตำแหน่งนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่ในตำแหน่งนี้ปุ๊บ เราจะมองวิวทิวทัศน์ด้านนอก มันจะเห็นจากตรงนี้พอดี ตัวเสากลางเนี่ย มันจะไม่ได้มาบดบังในวิสัยทัศน์ในการมอง คราวนี้เนี่ยตัวไฟฟ้าจะเป็นเบาะปรับ ถ้าเกิดตัวอักษรด้านบนจะเป็นเอนเป็นนอน เป็นเอนเป็นนอน อันนี้คือด้านบนคือเป็นเอนเป็นนอน ส่วนด้านล่างเนี่ย นะครับ ด้านล่างนี่คืออะไรล่ะ ด้านล่างนี่คือจะเป็นตรงช่วงต้นขา นะฮะ สามารถปรับต้นขาให้เอนขึ้นได้ อันนี้ต้องขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ เพราะนั้นเนี่ยพอเวลาเราวางเท้าเนี่ยเราก็เอาเท้ามาวางตรงนี้ได้เลย ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วน้ำอันนี้ก็จะเป็นเก๊ะโอ้โหไว้เก็บของ มีไฟบ้าน power outlet นะครับ เปิดใช้งานได้นะ ทุกอย่างก็คือปกติหมด แต่เนี่ยบอกว่ารถมันจะมีตัวระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะนั้นเดี๋ยวในส่วนสำหรับประตู หรือว่าจะเป็นจอนะครับ หรือว่าจะเป็นเครื่องเล่นต่างๆ หรือว่าจะเป็นในส่วนของไฟฟ้าตรงนี้อาจจะมีการจัดการให้ทั้งหมด เพราะนั้นเนี่ยตัวเบาะไฟฟ้าเนี่ย มันจะมีปรับ2รูปแบบ นั่นคือปรับเอนขึ้นเอนลงแบบนี้ ส่วนสำหรับตัวชุดล่างจะเป็นปรับเอนตรงช่วงต้นขา เห็นไหมฮะ เป็นปรับเอนช่วงต้นขาตรงนี้ ปรับได้2ตัว แล้วก็จะมีที่เสียบ USB มา แต่ถ้าเกิดเราจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเราเลื่อนจากปุ่มนี้ อันนี้คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลง แล้วก็ถ้าเกิดอย่างเรานอนสบายๆก็เอาขามาพาดนี้ตรงนี้จบเลย โอ้ตรงนี้มันเลื่อนได้ด้วยนะครับ โอ้ เลื่อนให้เข้ากับการวางของเราได้นะ ตรงนี้ โอเค ก็จะประมาณนี้ มันจะทำเหมือนกับตัวแกนเดิมๆเนี่ย คือมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ ถ้าเกิดอย่างตัวแกนนะ ลักษณะเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ปี 19 ไมล์ 90,000 นะครับ ไมล์ 90,000 โล ไมล์แท้นะฮะ ไม่ได้กอนะครับ แล้วก็ม่านบังแดดทุกบานมีมาให้ครบ ล้อหลังก็ยางกู๊ดเยียร์เหมือนกัน ดิสเบรก4ล้อนะครับ จำไว้ได้เลยนะฮะว่าแม็กอลอยลายนี้คือตัว Minor Change นั่นคือ model year 2018 ต้องเป็นตัวลายนี้ นะครับ แล้วก็ด้านท้ายครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง ถามว่าระมัดระวังในเรื่องอะไรในเรื่องตัวการเปิด เพราะว่ามันจะลักษณะเหมือนกับรถตู้นะฮะ ถ้าเกิดเรียกกันในภาษาทางการ จะเรียกว่าเป็น MPV Full Size Luxury มันจะเป็นแบบนี้สำหรับฮุนไดสปอยเลอร์นะครับ ไฟเบรกตรงที่ 3 แล้วก็เสาอากาศจะเป็นแบบธรรมดา โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ Elite หรือว่ารองท็อปจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนะฮะ แล้วก็การเปลี่ยนจอ Android มาใหม่เนี่ยนะครับ กล้องมองหลังก็อยู่ตรงนี้ กล้องมองหลังจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ข้างกับตัวไฟส่องป้ายทะเบียน ส่วนป้ายทะเบียนเนี่ยอ๋อเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ค่อยพูดดีกว่าดูตรงนี้ก่อนนะฮะโช้คฝาทงฝาท้ายเดิมศูนย์ทั้งหมดนะครับน็อตไม่มีรอยขยับม่านบังแดดสำหรับตัวกระจกตอนหลังก็มีมาให้ แล้วก็การพับเบาะตรงนี้คนจะติกันเยอะอันว่ามันเป็นข้อเสียหรือเปล่าอันนี้พี่ๆต้องพิจารณากันเองนะครับถ้าเกิดในมุมมองอันนะ คือมันปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ได้ ถามว่าทำไมมันถึงปรับเลื่อนได้เยอะถึงขนาดนี้ เพราะว่าเบาะเนี่ยมันเหลือแค่กี่ตำแหน่งฮะ1 2 3 4 5เหลือแค่5ตำแหน่งใน1ครอบครัวถ้าเกิดอยู่กันประมาณสัก4คน5คนไปกับ H1 คันนี้จบเลยและพื้นที่แม่งเหลือเยอะมากนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเบาะมันเลยสามารถปรับได้เลื่อนขึ้นเยอะเพราะว่าตอนที่3นะฮะกับตัวตอนที่2มันถูกตัดออกไปแล้วเรียบร้อยมันจะเหลือแค่เบาะ2ตอนกับอีก5ที่นั่งนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวตำแหน่งตอนแรกก็จะมี1 2 3 5 6 7 8 9ถ้าเกิดนับรวมทั้งหมดภายในก็จะเป็นตัว9ที่นั่งนะครับ อันใหญ่นี่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับส่วนสำหรับอันเล็กอันนี้จะปรับตัว ที่เรานั่ง ก็คือที่รองตูดเรานะฮะสำหรับการนั่งนะครับก็จะประมาณนี้ คือมันอาจจะไม่ได้มี option อะไรเยอะมากนะครับแต่รถรุ่นนี้ ไม่มีคู่แข่งนะ มันจะบอกให้ ในตลาดการขายรถเนี่ยฮุนไดเนี่ย H1 เรายังเห็นอยู่ตามท้องถนนทั่วไป แต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับพวกแบบอย่าง Fortuner หรือว่า Alphard นะฮะหลายคนมีการเปรียบเทียบ Alphard เยอะแต่ว่ามันเปรียบเทียบไม่ได้นะครับ ถามว่าทำไมถึงเปรียบเทียบไม่ได้เพราะว่า Alphard ราคามือสองมันแพงกว่ากันเยอะมาก ถ้าเกิดอย่างพวกแบบอย่าง ไฮบริดนะฮะหรือว่าจะเป็นพวกแบบอย่างตัวรองท็อปเนี่ย Alphard ราคาแพงกว่าตัวนี้เยอะแต่สิ่งหนึ่งที่มันสามารถมาแซงกับตัวแบรนด์หลักได้นั่นคือความที่มันเป็นรถ luxury เราสามารถ adapt ภายในหรือว่าจะทำ option อะไรเพิ่มเติมแบบนี้ได้อีกตั้งเยอะแยะมากมายอีกสีหนึ่งที่สวยอีกสีหนึ่งที่สำหรับใครที่กำลังต้องการ H1 ได้สีนี้โคตรคุ้มนะครับคราวนี้ราคา 1,390,000 บาทอันเน้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ 1,390,000 บาทถ้าเกิดอยากให้มันผ่อนถูกนะครับเราจำเป็นต้องมีการวางดาวหรือเอารถรุ่นเก่ามา turn ก็ได้ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจแต่สามารถแนะนำแบบนี้ได้หรือถ้าเกิดใน rate ผ่อนประมาณใน1.3 ล้านเราผ่อนไหวก็คนเดียวจบเลยฮะหรือว่าถ้าเกิดรายได้ไม่พอก็ใช้คนค้ำคนกู้ร่วมแค่นั้นจบเลยสำหรับภายในเดือนพฤษภาคมนี้ ออก H1 กับอันปฏิพัทธ์ออโต้ อันมีเงินสดกลับบ้านให้ 5,000 นะครับมีเงินสดกลับบ้านให้ 5,000 สำหรับตัว H1 ให้ขับฟรีสูงสุด 45 ถึง 90 วัน และส่งฟรีทั่วประเทศไทย อื่นๆมากกว่านี้ยังมีอีกครับแต่เดี๋ยวยังไงตรงนี้เอาแบบนี้ไปก่อนอันยังมีมากกว่านี้ให้อีกอยู่แล้วแน่นอนรับประกัน happy กันทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสนใจนะฮะ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือเป็นเบอร์โทรศัพท์สายตรงรีบติดต่อเข้ามาได้เลยในคลิปนี้ขอฝากไว้ด้วย H1 Elite ภายใน VIP คันนี้สวยมากนะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ